เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเอง โอเค ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ ดูสิชื่อด่านว่า Only Strategy นะครับ ใช้ได้แค่แผนการเท่านั้นเหรอ ผมไม่เชื่อครับ ดูจากการเห็นตัวปุ๊บ มากกว่าแผนการเราก็ทำได้ครับ ด่านนี้ค่อนข้างทำอะไรได้เยอะมากเลยนะปะลุย New game ขึ้นมาครับ โอเค สตาร์ทมาเนี่ย การเริ่มด้วย hero เป็นอะไรที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะได้ทำการเพิ่มเลเวลของ hero ตัวนี้ไปพร้อมๆกันไปเลย วางไว้ในจุดนี้ โอเค ปรับเป็น strong ครับ แล้วผมว่าผมจะต้องสแปมเจ้า sniper ขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นการเงินให้กับเราด้วย แล้วก็สามารถที่จะโจมตีทั้งพรางตัวแล้วก็เหล็กให้ได้ ตัวเหล็กอาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ เพราะว่า hero ตัวนี้สามารถตีเหล็กได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเน้นไปทางของสายพรางตัว เพื่อที่จะไปเรื่องเงินอย่างเดียวเลยครับผม ยิงไปด่านนี้ให้เล่นถึง 60 ด่านนะ แต่ตามปกติที่ผมเล่นเนี่ยจะพยายามไปได้ถึงด่าน 100 ซึ่งด่านนี้ดูจากทรงแล้วเนี่ยการไปให้ได้ถึงด่าน 100 นั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับทำได้แน่ๆทำได้แน่ๆแต่จะไปด่าน100ด้วยวิธีไหน เฮ้ยต้องจามก่อนทีหนึ่งนั่นเองครับ ไม่ใช่ครับ เราจะต้องมาคิดดูครับว่าเราจะเอาวิธีไหนที่จะไปถึงด่าน 100 นั่นเองมีหลาย option ให้เลือก หลาย option จริงๆ เดี๋ยวค่อยดูกันไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าเวลาวิธีการที่เราจะไปถึงด่าน 100 เนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ตัวที่สามารถโจมตีได้ทั้งเหล็กแล้วก็พังตัวในตัวเดียวกัน ถ้าไม่มีสิ่งนี้เราจะไม่สามารถไปถึงด่าน100ได้ครับ เพราะเราจะต้องถูกเจ้า DDT กระทืบเละแน่ ซึ่ง sniper เป็นหนึ่งในตัวที่ทำได้ นินจาทำได้ ตัว wizard ทำได้ นอกเหนือจากนั้นอาจจะต้องการเงื่อนไขมากขึ้นหน่อย อย่างเช่นถ้าจะเอาเจ้ามุมแรงเนี่ย มันต้องเป็น tier 6มันถึงจะทำได้ หรือว่าเราใช้สายที่มันหมุนรอบตัวหรือ Grave Lord สาย5 tier 5สายบนถึงจะทำได้ ตัวหนามสามารถตีได้ครบทุกรูปแบบเหมือนกันถ้าเราอัพสายบนเพิ่มขึ้นมา เพราะเขาตีพังตัวเป็น แรกๆมานี้เดี๋ยวเราจะเน้นที่ sniper ก่อน เพราะเขาตีได้ครบทุกรูปแบบตามที่เราต้องการ แล้วก็สามารถให้เงินเพิ่มขึ้นมาได้ด้วย ซึ่งเป็นตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ในด่านนี้ครับ ตัวอื่นจะให้เงินไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้น ผมเลยสตาร์ทที่เขา เวลาเราเล่นเกมนี้นะครับพยายามดูเอาไว้ว่า ตัวไหนควรจะเป็นตัวแรกที่เราจะเลือกเล่น พยายามเลือกตัวที่สามารถป้องกันได้ด้วยเป็นเงินให้กันด้วยได้จะยิ่งดีเพราะฉะนั้น Buccaneer ผมจะใช้บ่อยมาก ถ้าเห็นผมเล่นนะด่านไหนมีน้ำมี Buccaneer ให้เป็นไปได้สูงมากที่ผมจะหยิบเขามาใช้ก็เพราะเหตุผลแบบนี้นี่แหละครับ พอ Buccaneer ให้เงินได้ตีเหล็กเป็นตีพรางตัวเป็นจบแล้วครับสมบูรณ์แบบ ครบเครื่องในตัวเดียว ตอนนี้ sniper ก็มี bouncing bullet แล้วนะสามารถโจมตีชิ่งได้ สวยมากขึ้น บวกกับ hero เข้าไป sniper สายนี้ถ้าเราไม่ได้อัพสายบนนะครับเขาจะไม่สามารถตีเหล็กได้ แต่ว่าโชคดีที่ hero ตัวนี้สามารถที่จะตีเหล็กได้แบบสบาย ก็2ตัวอยู่ผมเลยไม่ซื้อตัวอื่นเพิ่มเลยไงบางด่านนะ sniper อย่างเดียวอย่างเงี้ยเราต้องเพิ่ม sniper มากขึ้นก่อนหรือว่าเราต้องซื้อตัวอื่น ที่ช่วยตัดในจุดอ่อนของ sniper sniper จะสามารถตีได้ถ้าเขาจะให้เขาตีได้หลายตัวเนี่ยมันจะต้องอัปเกรดค่อนข้างสูงไง ก็เลยยังไม่ work ที่จะเอามาเป็นตัวแรกๆมันก็จะต้องมีตัวอื่นเสริมเว้นแต่ว่าเราจะ spam sniper การเงินเรามันก็จะ delay ไปอีกไงมันก็แล้วแต่เนาะ เกมนี้ไม่มีอะไรตายตัวนะมันต้องดูให้ดีว่า เราต้องการแบบไหนเราจะไปให้ถึงได้อย่างไร เพราะบางด่านอะเรารู้แล้วว่าเราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัว end game คำว่าตัว end game คือตัวที่สามารถตีได้ครบทุกรูปแบบ ใช่ไหมล่ะแต่ตัว end game นั้นอะมันไม่สามารถที่จะใช้ตะลุยผ่านด่านไปได้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนก่อน ซึ่งด่านนี้นี่ชิวๆผมไม่ได้สร้างตัวอื่นเพิ่มเลยครับมีแค่ sniper กับ hero ก็คืออยู่แล้ว ปรับเป็น strong นิดนึง เพราะว่าการโจมตีและมี bouncing bullet จะช่วยปิดจุดบอดหนึ่งข้อของ sniper ได้นั่นคือเรื่องของการสู้กับตัวกรุ๊ปหรือว่าการที่จำนวนศัตรูมันมาเยอะ sniper สายนี้จะช่วยได้ แต่เขายังตีเหล็กไม่เป็นเพราะฉะนั้นถ้าเจอเหล็กให้ยิงเป็น first จะดีกว่าแล้วให้เจ้าตัว hero นี่แหละเป็นคนยิงให้ เกมนี้เวลาเล่นต้องมองหลายๆอย่างนะ แต่ว่า ผมบอกให้ได้แต่ว่าถ้าสมมติเราเล่นเองเราก็ต้องทดลองพัฒนาไปเรื่อยๆลองดูว่าตัวไหนเป็นตัวที่ดีจริงๆซึ่งในแต่ละครั้งที่ผมเล่นเนี่ยสบายใจได้เลยผมจะพยายาม หยิบตัวอื่นๆมารวมมาดูกันว่าเฮ้ยถ้าเป็นตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเขาสามารถป้องกันได้ในรูปแบบไหนเขามีข้อเสีย กับการต่อสู้กับอะไรเราก็ค่อยๆนั่นไป แต่อย่างที่บอก sniper เป็นหนึ่งในตัวที่สามารถแบบเล่นได้เนี่ยด่านเหล็กต้องยิงเป็น first อย่างที่บอก การเงินเดี๋ยวผมเอาเก็บเงินเพื่อซื้อให้เป็น tier 5ไปเลย เพราะว่า พอ sniper ตัวนี้กลายเป็น tier 5เมื่อไหร่นะ อัพแค่สายกลางนะ เขาจะตีได้ครบทุกรูปแบบทันที แต่ต้องอัพเขาให้เป็นสายกลาง แบบนี้ต้องวางหนาม สวยงามมาก ใกล้จะได้ละ เดี๋ยวผมอัพสายล่างไปก่อนไหม เพราะว่าผมอยากกดกล่องก่อนที่จะกดอัพ tier 5นี้ขึ้นมา เก็บเงินไปก่อนก็ได้นิดเดียว เดี๋ยวจะกดกล่องปุ๊บแล้วอัพเลย มันได้ใช้ cooldown ได้อย่างเต็มที่ ทีนี้ sniper ตัวนี้ความเร็วในการโจมตีสูงขึ้นมาก แล้วยังจะเสริมความเร็วให้กับ sniper ตัวอื่นเช่นกัน ถ้าสมมติผมจะเพิ่มขึ้นมา sniper พวกนี้ก็จะตีได้เร็วขึ้นด้วย sniper เป็นหนึ่งในตัวที่ดีมากๆ แต่ผมไม่ค่อยใช้บ่อยเพราะ ผมใช้บ่อยเกินไปจนผมรู้สึกว่า ผมเบื่อกับเขาเหมือนกันนะ มันก็ไม่โอกาสที่แบบเราจะเบื่อ something มันก็มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องนั้นได้ นี่จะเป็นตัวหลักของการให้เงินของผม sniper ด่านนี้ผมเล็งๆมาแล้วแหละว่าผมจะเอาตัวไหนเป็นตัว end game ของผมนะ ลองเดากันดูไหมล่ะ จริงๆดูจากปกก็น่าจะรู้อะ <laughs> ตัวนั้นแหละ ดูจากปกอะตัวนั้นเลยที่ผมคิดจะใช้ โจมตีเข้าไปครับเนี่ย เดี๋ยวเรา ยิ่งได้เงินจาก sniper เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม การอัปเกรดสายเงินก็จะเยอะขึ้น พออัปเกรดสายเงินเยอะขึ้น เราก็จะมีเงินซื้อ sniper ได้เร็วมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะพัฒนากันไปเรื่อยๆ แป๊บเดียว แล้วพอเอาพวก MOAB มา sniper ของเรามันเริ่มแบบแข็งแกร่งมากพอแล้วไงที่จะรับไหว และการ spam sniper สายนี้ด้วยนะ มันจะมีความสามารถในการต่อสู้กับ พวก MOAB ได้เป็นอย่างดี แล้วก็เซรามิกได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย ซื้อเพิ่มครับ แล้วเราก็มีนาเนียขึ้นมาแล้ว นาเนียเดี๋ยวผม ปรับไว้ ตรงนี้แล้วกัน เอาไว้หลังๆหน่อย ประมาณนั้นแหละ พออัพพอๆกันเนี่ย เวลาในการ skill ที่มันจะกดมามันก็จะออกมาพอๆกันเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้ไม่รู้สึกว่าเราต้องรอในการกดใหม่ทีนึง มันกดพร้อมกันไง มันดีกว่า นี่เนี่ยนี่แน่ สวยมากเลย จริงๆต่อให้ไม่ดูปกอ่ะผมว่าหลายคนก็เริ่มจะเดาได้แล้วนะว่าผมจะเล่นอะไร คิดเหรอครับว่าผมจะเล่น sniper อ่ะไม่ใช่นะ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ดีเลยล่ะแต่ไม่สำหรับด่านนี้ผมเล็งเอาไว้ตัวหนึ่งตัวที่เก่งมากอีกตัวหนึ่งในเกมนี้เลยแหละ ไม่งั้นผมไม่เอาเงินเยอะขนาดนี้หรอกครับไม่งั้นผมควรจะหยุดเรื่องการเงินได้แล้วเพราะ sniper มันก็ช่วยป้องกันได้แต่ทำไมผมยังจะดันเรื่องการเงินของตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีก เหตุผลก็คือแผนที่ผมเล็งเอาไว้มันคือการใช้ tier 6หรือว่าสาย Paragon ของเจ้าตัวบูมแรงนั่นเองครับ เดี๋ยว sniper เดี๋ยวผมเอา10ตัวแล้วผมพอ นี่แน่ ผมเอา10ตัวแล้วพอตรงนี้ตัวสุดท้าย จะเป็นพื้นที่ที่แปลกจากคนอื่นนิดนึงนะ แต่ความสวยงามผมก็ต้องการ มา sniper จะยิง elite ทุกตัว เดี๋ยวผมพอละ sniper ผมพอแล้วผมจะไม่สร้างเพิ่มแล้วครับ แต่ว่าก่อนอื่นใดเลยนะผมต้องอัปเกรด sniper ให้เป็นสายบนก่อน เพื่อเสริมการป้องกันให้สูงขึ้นอีกมาก sniper ที่เป็นสายบนรวมขึ้นมาเนี่ย damage ที่เขายิงในแต่ละนัดอ่ะมันจะสูงขึ้น แล้วพอเล่นคู่กับสายกลางซึ่งเป็นสายกระสุนชิ่ง ทุกๆการชิ่งก็จะทำ damage ที่ค่อนข้างโอเคยังไงล่ะครับ เราก็จะเริ่มเติมตัวเด็ดออกมาแล้ว กล่อง กดทีก็คือแบบเงินก็เด้งเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าตัวไหนราคาแพงสุดสายล่างเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเล่นสายล่างก่อน หมายถึงว่าเราควรที่จะอัพเขาก่อนนั่นเอง กดกล่องเพื่อเก็บตังค์ sniper นายพอแล้วนะช่วงนี้เขาต้องคืนเงินให้กับผมบ้างแล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณเรื่องการป้องกันที่เขามอบให้ด้วยนอกเหนือจากเรื่องเงินต้องขอขอบคุณเขาในจุดนี้จริงๆ sniper โจมตี ผมจะซื้อเป็น base tier นะ คือผมไม่ได้อัพ tier สูงนั่นแหละจะเอาแค่ tier ธรรมดาแบบนี้ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเลยละกัน 3 ตัว ตัวนี้เป็นสายกลาง ทำให้เขาตีเหล็กเป็นดีไหม ได้นะ ไม่ได้ติดอะไร สายกลางใช้เงินไม่ได้เยอะเท่าไหร่ พยายามเอาตัวที่ใช้เงินเยอะสุดก่อน เพื่อที่เราจะได้ประเมินตัวเองได้ครับว่าเราเหมาะสมที่จะเก็บเงินไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่าจริงๆอ่ะ โอเค เรื่องการป้องกัน มันทำหน้าที่ได้ดีมากอยู่นะ นี่แน่ tier 5อีกตัวหนึ่ง และอันนี้ tier 5ตัวสุดท้าย เอาสายบนแน่นอน สายบนต้องคู่กับล่าง เพื่อทำให้กงจักรหรือว่าการโจมตีของเขาสามารถโจมตีเหล็กได้ แต่ที่แท้จริงและจริงแท้นะ มันไม่ใช่ การเงินที่แท้จริงที่เราจะต้องเก็บให้ได้อะคือหลังจากที่เราซื้อ tier 5ครบทุกตัวแล้วทำให้เป็น tier 6เนี่ยแหละ อันนั้นน่ะจะค่อนข้างเก็บเยอะ ถ้าไม่พร้อมไงผมอาจจะต้องขาย sniper เพื่อซื้อก็ได้นะ เพราะมันใช้เงินเยอะมากหลายแสน การอัปเกรดเป็น tier 6การใช้เงินจะสูงมากๆนั่นเอง ผมเลยหยุดสร้าง sniper เพิ่มมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะเราก็ต้องการเงินในการ เอามาซื้อ tier 5แล้วก็เก็บตังค์ให้ได้ 340,000 โอ้โห เรามีเวลาประมาณเกือบ 20 ด่านในการเก็บให้ได้ 340,000 ไม่รู้ว่า sniper จะไหวหรือเปล่า แต่ว่าถ้าผมขายเขาล่ะ ได้ตัวละประมาณ 8,500 8,500 8 2 6 3 4 4 8 5 4 10 ไม่ เรานับว่ามีกี่ตัว เรามี 9 ตัว 72 72 72,000 ปุ๊บปั๊บ เจ้านี่อีก 12,000 ปั๊บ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณ 90,000 ไม่ถึง แต่ก็ประมาณ เก็บเงินค่อนข้างเยอะครับ <laughs> ก็เนี่ยแหละ กดกล่อง sniper ไปเรื่อยๆ จริงๆถือว่าผมพลาดนิดนึงนะ ผมไม่น่าที่จะอัปเกรด sniper ให้เขาโจมตีได้แรงขึ้น เพราะการที่เขาตีได้แรงขึ้นทำให้การจบด่านมันก็เร็วขึ้น ทั้งๆที่เราควรที่จะยื้อไว้สักนิดนึงเพื่อกด skill ได้บ่อยขึ้นมากกว่า อันนี้ถือว่าผมพลาดครับผม ตอนนี้มีอยู่ 50,000 เอง โอ้โห จะไปถึงไหมเนี่ย 50,000 กับ 340,000 เอาอะ ทีละแสนไปแล้วกันนะ ด่าน 85 แล้วใกล้จะเจอ DDT แต่ทีมเราชนะ DDT อยู่แล้ว หนึ่งเพราะมี sniper นี่แหละ เอาว่าด่านนี้อาจจะต้องเล่นไปสัก120ด่านครับจะพยายามเอาให้ซื้อ tier 6ขึ้นมาให้ได้ก่อน แต่เงินยังไม่ถึงแสนเลยครับ sniper ให้เงินจริงๆก็ไม่น่าเกลียดนะ 50,000 กว่า ตัวนี้10,000 กว่าก็คุ้มราคาเขาแล้วล่ะตอนนี้ก็คือแบบเก็บกำไรครับ โจมตีเข้าไป ทีมเราก็แอบไม่ค่อยแพ้พวกตัวพังตัวด้วย เพราะเรามี sniper กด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  แหลมมากมีเป็นแสนละ <laughs> เพิ่งจะแสนเดียว เลเวลเต็มแล้วครับ hero ของเรา แหมถ้าเล่นตัวอื่นนะเราทำเสร็จไปแล้วล่ะ combo แต่พอที่จะเล่น tier สูงขนาดนี้เนี่ยยาก tier 6เงินมันใช้เยอะเกินไป <laughs> ด่าน 92 แต่ยังมีเงินไม่ถึง 200,000 เลยครับยังขาดอีกประมาณหนึ่งเลยเนี่ย แล้ว 200,000 เนี่ยไม่พอต้องไปต่ออีกไง เนี่ย DDT แพ้ทาง sniper เราอยู่แล้ว แต่การป้องกันแบบนี้ผมว่าสบายอยู่นะ แล้วเรามีมุมแมลงสายยิงถอยกลับอยู่ด้วย งั้น ด่านนี้เราเจอกับ DDT จำนวนมากครับแต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่า sniper จะสามารถเอาอยู่ แต่ถ้าไม่อยู่มันก็จะมาเจอกงจักรของเจ้าบูมแมลงตัวนี้ครับถึงแม้เขาจะตีไม่ได้แต่กงจักรเขาว่าโดน โอเคมีเงินประมาณ 160,000 ขาดอีกเท่าตัวเนี่ย ผมแรงสู้ๆเอาเทโอออกมาโชว์หน่อยจบสัก120อ่ะน่าจะซื้อได้ สบายๆเดี๋ยวกดความสามารถเอา พอไม่มีการเงินที่ชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็ ยากขึ้นอีกระดับไปเลยนะทุกตัว มันจะทำแผนในหัวยากครับ งั้นแปลว่าผมพลาดผมควรที่จะซื้อ sniper เพิ่ม แต่ไม่ได้ทำไง ด่าน100แล้วครับแบดมา1ตัว กับเงิน 200,000 กดความสามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้นไปอีก เร็วมากแป๊บเดียว ชนะโอ้โหได้รางวัลเป็น Super Monkey เหรอ เป็นรางวัลที่ราคาสูงมากเลยนะ022ด้วย tier 2 Super Monkey ใช้ได้มากๆมันจะมีสักครั้งไหมที่ได้ tier 5 Super Monkey เนี่ย <laughs> ประหยัดชีวิตได้หลายมากๆเงินหลายแสน พังแล้วเหรอนาเนียกลับมาใหม่ การป้องกันของเรายังไม่น่ารักพอครับ PDT มันเริ่มรุกรานแล้วบุกรุกเอ้ยหยุดเหรอโอ้โหไม่แพ้ครับเกือบไป แดม เงินไม่ถึงเฮ้ยเดี๋ยวนึงนะถ้าเราขายทั้งหมดผมบอกตอนนั้นว่าประมาณ 90,000 ไม่ถึง 90,000 ตืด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 ผมต้องเก็บเงินให้ได้ประมาณ 250,000 25ครับ นี่แหละโดนเต็มๆทั้งกงจักรทั้งอะไร เดี๋ยว 250,000 ผมจะขาย sniper ทิ้ง แล้วก็เหลือแค่ tier 6 Paragon 1ตัว จบด่านนี้ไม่สิกดกล่องอีกรอบหนึ่งกดกล่องเนี่ยอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผม ซัดเลย มันตีไม่โดนอ่ะ บูมแมลงมันข้อเสียของเขาจริงๆ อย่าให้มันหนีไปได้นะ sniper ช่วยกันยิงหน่อยแล้ว มันเหมือนมันจะหลุดแฮะทุกคน <laughs> คือจำนวนมันมาไม่หยุดหย่อนเลยไง ไม่ไหวหรอกมันยังมาอีกกองหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเข้าไปใหม่และเราก็จะขาย sniper ทิ้งไปเลยครับ จะรอกด skill มันไม่ทันการ ขาย sniper ทิ้งแล้วก็เหลือ boomerang tier 6ตัวเดียว ถ้าเขาไหวคือไหวเลยนะ ขายแล้วนะครับ ไปฝั่งโน้นได้ไง ขาดเงินอยู่แบบนิดนึงอะเนาะหรือว่าพอดีพอดีว้าว 340,000 นายเนี่ยแหละเหมาะมากครับที่จะเป็นสาย Paragon ของเราแต่จะเป็น Paragon แค่16เท่านั้นไม่ได้สูงไปกว่านี้เท่าไหร่ เอาเป็น strong ผมขาย hero ไปด้วยอะ นาเนียนี้ช่างมัน ตัวเดียวจัดเลย จัดเลยเพื่อน ไปถึงด่าน120ด้วยตัวคนเดียวโซโล่ซะ คุณทำได้อยู่แล้ว มีทุก skill รวมกันอยู่ในตัวเดียว ตีชิ่ง การตีผลัก การมีกงจักร แล้วข้อที่เสริมขึ้นมาคือ ตีได้ครบทุกรูปแบบครับ พังตัวก็ตีได้ DDT เลยเจ๊งยังไงล่ะ ถ้าอย่างเงี้ยสวยงามมาก มันยังโจมตีไม่ต่อเนื่องด้วยนะ เพราะว่าศัตรูมันมาแล้วมันโดนผลักกลับ มันทำให้การโจมตีของเขาถูกขัดไป นานๆทีได้ใช้ tier 6สักทีเนาะ ดู damage แป๊บเดียวเป็นล้านแล้วครับ โซโล่ แล้วมันเป็นการแบบทำเป็นล้านโดยที่ไม่ได้ลำบากด้วย อันนี้คือโซโล่ที่แท้ true เลย โอเค บุกมาเลยครับ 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 ผมเพิ่งยักจะรู้นะเนี่ยว่า กงจักรมันมี2แบบ มันมีแบบตีธรรมดาเหมือนกับ turbocharge กับการที่โยนไปอันหนึ่งผลักศัตรูไปด้วยแล้วมีระเบิดด้วย เห็นนะ มันผลักแล้วระเบิด สวยนะ แต่ถ้าโดนโจมตีต่อเนื่องของการโจมตีสีเขียวอันนั้นอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะแรง ครบเครื่องครับ tier 6ถ้าไม่ครบเครื่องผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วราคามันสูง 300,000 กว่า 340,000 แล้วกว่าจะทำได้ก็ต้องซื้อ tier 5ครบทุกสายก่อนด้วย โอ้โห ลงทุนเยอะ เกือบ 500,000 อะ เก็บไปได้เลย แล้วแต่ตัวแล้วแต่ด่านแล้วแต่แบบความยากของด่านด้วยนะ เพราะยิ่งเราเล่นโหมดยากอะ การอัปเกรดหรือว่าการซื้อต่างๆมันใช้เงินเพิ่มขึ้น แต่นี่เป็นแบบง่าย ยังใช้เงินไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ชีวิตสบายเลยครับ หลังจากที่มีตัวนี้ขึ้นมา สบายครับ บุกไงก็ไม่ถึงเราหรอก ต่อให้มาเจอกงจักรหมุนรอบนี้ก็เจ็บเอาการอยู่นะ <laughs> เจ็บเอาการอยู่ มา คุณแบดครับ จะมากี่ตัวก็ได้ครับ พังอย่างรวดเร็วโดนกงจักรเรียบร้อย มาตัวที่3ก็มาสาย มาสายยังไม่พอยังทำอะไรไม่ได้อีกนะครับ แต่ก็ต้องขอโทษเขานะครับ ที่การโจมตีของเจ้านี่มันรุนแรงเกินไป จากการผ่านด่านที่ลำบากกลายเป็นการผ่านด่านที่ง่ายไปเลยครับผม ฟึบ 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 สวยงาม เจ๋ง ชอบ มันยังโจมตีไม่เต็มที่เลยอ่ะ ผมยังรู้สึกแบบ ขัดกับความรู้สึกนะ แต่ต้องขออภัยนิดนึงวันนี้เวลาผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบยื้ออันเนี้ยพยายามแบบอยากเห็นว่าถ้าโจมตีเต็มที่อ่ะเขาจะไปได้สักเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะผมคงไปได้ไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีอาจจะต้องรีบปิดคลิปนิดนึง ปลดล็อก tier 6ตัวนี้มาได้ผมก็ happy กับชีวิตแล้วล่ะ สักด่าน125แล้วกันนะ ถือว่าแฟร์ๆกัน โครงการคนละครึ่งแล้วกัน ด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายครับ เปี้ยงเปี้ยงผักแล้วก็เปี้ยงผักแล้วก็เปี้ยงสวย และก็งดงามชนะแล้วครับมันขึ้นด่าน126แล้วถือว่าเราผ่านด่าน125แล้วครับ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนี่แหละตัว end game ของผมที่ผมเล็งเอาไว้นั่นก็คือการ เอาเจ้า tier 6ของบูมแมลงออกมาใช้ครับนานๆที่ผมก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะหยิบมาใช้นั่นแหละเพื่อที่จะแสดงความแข็งแกร่งให้ดูครับว่าแต่ละตัวมันแข็งแกร่งแบบไหน ซึ่งบูมแมลงนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเก่งอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าให้ผมจัดอันดับนะตัวเรือเก่งมากนินจาก็เก่งเวอร์ บูมแมลงก็รองลงมาแล้วก็คงจะเป็น dart ตัวสุดท้ายแล้วมั้งตัว dart มันต้องขึ้นอยู่กับด่านนิดนึงด้วยบูมแมลงก็เช่นกันนะขึ้นอยู่กับด่านตัวเรือก็ขึ้นอยู่กับด่านว่ามีน้ำหรือเปล่า เนาะทุกตัวขึ้นอยู่กับด่านครับว่าเราจะเลือกหยิบตัวไหนมาใช้ ตัวที่เรากังวล เรามองระยะทางไกลขนาดไหนเรามีการเงินมากพอที่จะซื้อหรือไม่ทุกอย่างต้องถูกคำนวณมาก่อนนะถึงจะสามารถทำได้นั่นเองครับ โอเคครับทุกคนไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในวันนี้ผมPunzaHoneyต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับผม